โอชิโมชิสวัสดีท่านผู้ชม นะคะ ก็วันนี้จะมาสอนลงสีแบบของครูเองค่ะ ใครที่แบบไปรอยัลที่เลือกจุดก็ วันนี้จะมาสอนลงสีตรามา ลงสีผมนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ลืมลบตัวนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ เนี่ยมาลงสีกันเลย อันนี้แบบมันไม่ใช่แฟนเกิร์ล <laughs> กูไม่ได้ชอบเหี้ยนี่ แม่แม่ ยัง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  เดี๋ยวไปจัดก่อนนะคะ โอเค มาต่อเลยเนาะ อันนี้ไปที่เรยที่นี่ก่อนนะ อย่าลืมตรงนี้ด้วย ก่อนที่แบบ ใครที่อยากส่งแฟนอาร์ตก็บอกเพจแล้วนะคะ ไปดูด้วย โอ้ย ตาย นี่นี่นี่อ่า ได้แล้ว นี่ เอาตรงมุมให้มันชัดๆจริง โอเค มาลงสีกันเลย ก็มีการเตรียมแบบนี้นะ เนี่ย สีจะเป็นอย่างนี้นะคะ ลองเลยค่ะ แล้วก็ลงสีแบบนี้นะคะ อะไรวะ Aeration สามเหลี่ยมเนาะ สามเหลี่ยม ไปปรับที่แบบไม่ไม่ใช่แบบปรับสีอย่างนี้นะ มันต้องปรับอย่างนี้นะ โอเค มันถึงจะเหมือนแบบอย่างนี้ได้ ไม่ก็ทำงี้ เดี๋ยวเดี๋ยว แป๊บ แม่ก็เอาอันนี้ก็ได้ นี่ เหมือนเดิมเนาะ แล้วก็แบบนี้ก็ได้นะ ไม่ว่า จะ จะเอา layer ไหนก็ได้ได้หมดอะ ตามที่ตัวเองสะดวกอะ นี่ ลงแบบนี้ก็ได้ แล้วก็ค่อยเอาแบบแบบนี้มานะ เบ เบล่อ เบล่อ อะไรไม่รู้ เบลอ่านไม่ออก <laughs> พอดีแบบ อ่าน อ่านภาษาไทยไม่ค่อยคล่องเนาะ โอ้โห เพลงก็แหลกจัง เอาพาไปหมดเลยอะ <laughs> เครียด เครียดอะ ช่วงนี้เครียด ซีเรียสมากกับพิงค์อะ ชอบซีเรียสกับพิงค์มาก แต่ตอนนี้หน้ากลายจริงเหรอวะ อืม ไม่รู้อะนั่นมันเป็นหน้ากายจริงปะ ไม่รู้อะ น่าจะเป็นพิงกี้อะกายสำหรับเหมาะชื่อผู้ชายมากมากเลยนะ <laughs> หน้าตาน่ารักมากเนาะ ท่าน หรือท่านแบบ เอ่อไอหรือก็จะเอาแบบนี้ก็ได้นะ นี่ ไม่เหมือนเมะนะ ไม่เม็บ <laughs> ไม่ค่อยเม็บ วาดตามปกติธรรมดา โอเค เอางี้เลย เอางี้เลยอะ <laughs> โอ้โห รูปอนิเมะเต็มหน้าเต็มตา โทรศัพท์เอียง ชื่อมิยาน อันนี้ก็แบบแบบ ภาพฉากที่แบบโคตรเลย มันไม่ใช่แบบเฟลแซนเอ็กอะไรแบลแบลนั่นไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นะ เข้าใจ อย่าเข้าใจผิด อย่าเข้าใจผิด มันแค่เข้าสิงร่างกู มันเหมือนวิญญาณอะวิญญาณอะรู้จักปะวิญญาณที่แบบ คาร่าเข้าสิงอะไรเงี้ยแหละเออ นี่กูติดอะไรเทลมากเกินไปไหม เดี๋ยวจะวาดอย่างอื่นบ้างเนาะ ก็ใครอยากให้เราวาดอะไรก็ลงไปลงเม้นต์ด้านล่างด้วยนะ ก่อนที่ อืม เปิด เพิ่มหน่อย โอ้วันนี้รีบหน่อย พอดีจะเข้าใกล้นอนแล้ว ชิป เนาะ เอาแบบนี้ก่อนนะ เอาเลย ลงสีแบบให้เต็มที่อะ สิ่งที่ตัวเองอยากได้ นี่ แล้วก็ไปที่โดรนนะครับโดรนเนี่ย เนี่ย อันนี้ค่ะ ปรับเยอะๆหน่อยครับ ก็ลงจิ้ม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 ให้มันเป็นแบบนี้นะคะ ไม่รู้จะลงยังไงก็ไม่รู้ ลงอะไรก็ลงของกู ก็ใครแบบอยากลงสีแบบนี้แบบฟริสอะไรวะ ที่ทำแอนิเมชันบ่อยๆเนาะ ที่ฉันทำแอนิเมชันบ่อยๆ เดี๋ยวค่อยลงสีที่นั่นนะ แต่ค่อยลงสีที่นี่ก่อน ขอบคุณสำหรับเพลงนี้นะคะ ขอบคุณมากไอซ์ค่ะ เพลงนี้ไปขอไอซ์มา ไอซ์กับคนมากที่บอกเพลงนี้ ชอบเพลงนี้มากครับ ตั้งแต่ตอนแรกๆว่าเสียงจะหุ่นยนต์เนาะ เล่าประวัติอะไรก็เม้นใต้คลิป จี เอ็กซ์ Sand ตูไม่เล่าให้ค่ะ มันชอบก๊อป ไอบอล มันชอบก๊อปของคนอื่น ลงให้รายรายละเอียดเยอะๆเนาะ ให้แบบ เหมือนแบบ อะไรวะ ให้เหมือนแบบแบบนี้น่ะ แบบนี้ แบบนี้ โอเค ก็ชอบลงสีแบบนี้ จิ้ม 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 แล้วก็จิ้ม แหลกมาก แหลกมาก เอาแบบเร็วๆแล้วกัน จะลง จะเข้านอนกันละ ชิเมียน วันเสาร์ก็ไม่ว่างนะ เพราะว่าอะไร ไปท่าไป ไปวัดมงคลนะ มงคล มงคลมงคลอะไร โอ้ พูดยากเหลือเกิน มงคลทำ ทำการอะไรไม่รู้ เขาบอกว่ามีพระห้าสิบรูปเนาะ แล้วคุณก็ไปข้างบน อย่างนี้แบบ สับ เกินละเกินไป เกินไป แล้วก็งี้แม่ง ขี้เกียจมาก แล้วก็อืดนี่ <laughs> กวนเยอะ เป็นที่ผู้หญิงที่ชอบขี้เกียจการเขียนมากครับ ในการเรียนแม่งโง่โคตรเหี้ยเลย เจมี่ไอ อ่า ตอนนี้แปดนาทีแล้ว โอ้เร็วหน่อย มั้ง แล้วก็ปรับ layer ให้อ่อนหน่อย อ่อนลงนะ อ่อนลงเกิน แล้วก็เพิ่มอีกหน่อย โอเค อย่างนี้พอได้เนาะ แม่ก็ทำอย่างนี้ก็ได้ อืม ย้อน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  ย้อนให้หมด ย้อนให้หมด อืม ใช้เวลานานนะแป๊บหนึ่ง แอบ ไม่ก็เอาอย่างนี้ก็ได้ ไม่จำเป็นนะ แล้วแค่ แค่ปรับอ่อนลงหน่อย แล้วก็ลงทับเข้าไปเนาะ มันเหมือนตัวเหี้ยเลยวะ <laughs> สีผมจะเป็นอย่างนี้เนาะ แล้วก็ ปรับตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีช่องว่างก็ใส่อย่างนี้เลย อืม กดเยี่ยมเลย <laughs> ก็ลองสอนลงสีผมแล้วเนาะ สำหรับแค่นี้ขอลาไปก่อนนะคะ ก็ เดี๋ยวก็จะลอง จะสอนลงสีผิวเนาะ สีผิวแล้วก็สีเสื้อเนาะจะเนี่ยไปก่อนนะ บ๊ายบาย